อันนี้คือมวยคู่เอกเลย
ครับ
แน่นอนเรียกว่ามาจากแก๊งเดียวกันด้วยชาลาย
ความสนิทสนมกันครับเบอร์ไหนครับคู่นี้
เออ
คือออนก็สำคัญแต่ lobster สำคัญกว่า
นี่นี่เนย
เราไป เดินสายโปรโมทหนังใช่ไหม Girls Don't Cry แล้วก็เลยแวะร้านน้ำ
ครับ อือฮึ
แล้วคือ คือเรารู้อยู่แล้วว่าเนยเป็นคนขี้ลืมใช่ไหมคะพี่แอลบอกเอ้ยเนยอย่าลืมกระเป๋าตังค์วางโทรศัพท์เรี่ยราดนะอะไรอย่างเงี้ยเนยก็ถือมั่นใจแน่นอนค่ะไม่ลืมไม่ลืมปรากฏสั่งไปปุ๊บยังไม่ทันไรเลยค่ะรับเสร็จแล้วนางก็เดินไปเลย
ครับ อ๋อคือถือกระเป๋าตังค์มาถือกระเป๋าตังค์มา
ใช่ทิ้งทุกอย่างหยิบแก้วไปแล้วไป
วาง หยิบแก้วไปแต่ทิ้งกระเป๋าตังค์ไว้
ไม่ทดสอบเพื่อนไงว่าแบบเพื่อนจะแบบเอ้ยดูให้เราเปล่า
ใช่
อ๋อ
ทดสอบเพื่อนหรือทดสอบโจร ทดสอบอะไร
ซอฟต์ๆไปก่อนชิวๆ
เรื่องแรกเป็นเรื่องขี้ลืม
อย่างออนเนี่ยเขาจะมีลุคที่แบบว่าพวกแฟชั่นใช่ไหมคะแบบลุคแบบแม่ๆสวยๆ
เออ
ครับ
ใครจะรู้ว่านอกจากเสื้อผ้าสวยๆที่เขาวิ่งเข้าหาแล้ว ยังมีของอย่างหนึ่งที่เขาแบบวิ่งเข้าหาแม้กระทั่งหน้าสดเขาก็วิ่งเข้าหาได้
นั่นก็คือ
อะไรครับ
ของเซลล์ค่ะ
ของเซลล์
ผิดตรงไหนคะ
อ้าวก็แบบเบาๆก่อนไง
ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างอะไรบ้าง
คือ
เอาตัวอย่างเช่น
เรื่องราว
เมื่อเช้าหนูนั่งกินข้าวกับแม่อยู่มาเลยค่ะหน้าสดคิ้วก็ไม่มีทุกอย่าง
เพราะ
ไม่ต้องเล่าถึงคิวก็ได้ว่าเนย
อ่า
เพราะ
ไม่ต้องเล่าถึงคิวอะไรวะ
ก็คงจะมาแต่งที่นี่ไงได้ไม่เปลืองเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ออน ออนเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงไอ้เรื่องของเซลล์เนี่ยเข้าใจได้ว่าประหยัดแต่การที่มึงตื่นเช้าแล้วมาแต่งหน้าที่เนี่ยอันนี้เขาเรียกงก
เวลาเราไปสนามบินใช่ไหมคะเวลาเราเดินผ่านไอ้เครื่องตรวจ
ครับผม
แล้วพอเราผ่านไม่มีอะไรเราจะรู้
เครื่องสแกนเครื่องสแกน
ใช่ใช่เครื่องสแกนเราจะรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชนะ
ครับผม อ่า
ถ้าเราไม่โดนติดค้างอะไรแต่เนยเขาติดค่ะ
อ่า
ติดทุกรอบด้วย
จริงเหรอ
แต่มีอันนึงค่ะที่เนยเขาซื้อผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
อ่าห้าม
อ่า
อ่าอันนี้ข้อห้ามแล้วคือเขาซื้อมาแพงหลักแบบสองถึงสามพัน
ห้าม
โว้
พี่ตอมบอกเออขอเปิดกระเป๋าดูได้ไหมครับเนยก็แบบหน้าซีด
เอาแล้ว
ใจแป้วละ
ออกมาตึงอันนี้มันเกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับแล้วเนยก็แบบด้วยความซื่อของนางนางก็หยิบงั้นหนูทิ้งก็ได้ค่ะ
ครับ อ่า
มูลค่าสับมาแล้วไอ้นี่ก็ขี้งกไงเนยหยุดไอ้เนยหยุดไม่ได้ไม่ได้ ไปหาแม่พี่เชอร์ไปหาใครก็ได้ฝากแฟนคลับก็ได้กลับไปอะไรอย่างนี้
ฝากเอาไว้ก่อน
ใช่ เขาเขาจะเป็นคนแบบ
ซื่อ
ซื่อบองบองอองอองนิดนึง
เออ
อ๋อ
สู้ไหม
สู้ไหมฮะ
คุณจะสู้ไหมฮะคุณเนย สู้ฮะ
ค่ะมาค่ะเรื่องต่อไปครับ
จับมือก่อน
แล้ว
เราจะไม่กลัวกันหลังจากนี้
เฮ้ย
มาแล้ว
แปลว่าเรื่องเนี้ยเดือด
เนย
เอาแล้ว
แน่
มันจะมีช่วงหนึ่งหนูก็ว่าน่าจะช่วงนี้ด้วยเขาจะเห่อ body sheet มาก <laughs> body sheet คือ
คือ
มันจะเป็นแบบว่ากระดาษแผ่นเล็กๆเนี่ยค่ะ เหมือนกระดาษทิชชู่เหมือน
อ่าฮะ
ซื้อที่ญี่ปุ่น
ทิชชู่เปียกอย่าง
อ่า
อ่าฮะ
เงี้ยค่ะแล้วมันจะมีกลิ่นใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
เขาจะคิดว่าถ้าเขามีทิชชู่เปียกอันเนี้ย เขาจะไม่ต้องอาบน้ำหรืออะไรก็ได้
อ๋อ
เขาจะสะอาดมากถ้าเขามีอันนี้อยู่ข้างตัว
เขาเรียกว่าซักแห้ง ซักแห้ง งานซักแห้ง
แล้วมีวันหนึ่งกลับมาจากงานคือกลับมาจากงานนะคะ
ครับ
ก็คือเต้น เฮ้ยเดี๋ยวต่อคิวกันอาบน้ำ เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะนอนไม่เป็นไรเขามี body sheet
คือออนเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยอาบน้ำ แล้วก็มีต้องต้องพกบอดี้ชีสตลอดเพื่อจะทำความสะอาดร่างกาย
ไม่ค่ะเขาเรียกว่า
ถูกไหมฮะ
เออก็ได้ ก็
ถูกไหมฮะอ่ะ จบ
เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้ว
จบเคลียร์จบเคลียร์จบเคลียร์
เออ คุณยอมไหมฮะคุณ
ไม่ค่ะมีบอดี้ชี ที่ทางเนยไปซื้อก็เพราะว่ามันไม่อาบน้ำ
เอาเอา
เอาแล้ว
สรุป แฉหรือชิมแฉหรือชิมแฉ
แช่
แฉไป
ครับเอาแล้วเอาแล้วครับ
วันนั้นเนยไม่อาบน้ำและเนยก็จะไม่อาบน้ำ
ไม่ได้อาบน้ำมา มาทำงาน
แล้วก็หนูก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ บอดี้ชีท
อ๋อ มาจากญี่ปุ่นแล้วมาไปเธอ สองแผ่นเท่านั้นสะอาดฉ่ำทั่วร่าง
ใช่
แสดงว่าเดี๋ยวก่อนนะคุณคุณคุณบอกเขาว่าเขาน่ะไม่อาบน้ำแล้วเขาใช้บอดี้ชีสเขา
จบไหมจบไหมยังไง
อ่า
แฉคุณกลับว่าและคุณก็ไม่อาบเหมือนกันเพราะว่าเขาซื้อบอดี้ชีสมาฝากคุณ
ยอมไหมฮะ
นั่นหมายความว่าตอนนี้คุณสองคนตอนนี้สินคือเสมอกันแล้ว
เออ
ก็อยู่ด้วยกัน
ใช่
ความสกปรกของคุณเท่ากันแล้ว
อ่ะ
เรื่องต่อไปครับเนยแฉหรือชิมครับ
อ่ะยังไง
แชร์ค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วมันต้องมันต้องขึ้นมาจากสกปรก
โอ้นี่
มีอะไรมีอะไร
นะ จุดนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะ
วันนั้นที่จะต้องไปงานที่เชียงใหม่
อืม
เขา
ไม่
เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มเริ่มมีการเตือนจากฝั่งตรงข้ามว่าอ่าถ้ามึงมาเรื่องนี้กูไปอีกเบอร์นะ ไปอีกเบอร์นะ
ท้องไส้เขาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เนย
เอาไปเชียงใหม่
อ่า
แล้วประเด็นคือ
ทานอะไรมาก่อนนะทานอะไรมาก่อนทานอะไรมาก่อน
อันนั้น
ตอนนั้นเป็นบุฟเฟ่ค่ะอาหารทะเลแล้วก็หมูกระทะ
โอ้โห
แต่หนูเหมือนแบบ
เต็มข้อเลย
ใช่หนักไปหน่อย
หนักไปหน่อย
ช่วงเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งหน้ากันเขาก็จะวิ่งเข้าห้องน้ำตลอดเวลา
อ่า
เราก็แบบเฮ้ยไหวไหมด้วยความสปิริตแล้วก็ center ริเวอร์ด้วยตอนนั้นต้องโชว์ริเวอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
ใช่
ริเวอร์ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าท่ามันแบบ
อ่ามีตบขาตบขาพระพระปึกปึกปึ
อ่า
คือมันท่ารุนแรงมาก
กพระพระแห่พระพระพระปึกปึกพระแก๊บแก๊บฮะ
สปิริตของออนออนก็ยังขึ้นค่ะแล้วออนก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนช่วยเต้นแรงๆหน่อยนะเขาจะแบบเผื่อมันไหลมันบังคับไม่ได้แล้วล่ะตอนนั้น
ครับ แล้ว แล้วภาพตัดมาที่ออนเดินชูนิ้วเราจงเดินไปข้างหน้าอ่ะผมไปแล้ว
ยอมไหมคุณจะ
ไม่ยอมค่ะ
แฉหรือคุณจะชิมฮะ
แชร์ค่ะ
แฉค่ะอ่าเมื่อกี้เรื่องอาหารพิษไปแล้วนะ
ไม่ยอมกัน
ต่อไปเรื่องอะไรครับ
เขาแฉ
ไม่ใช่หนูคนเดียวที่มีเรื่อง
เอาแล้ว ไหว้เลยครับผม
สุดลงไปแล้วสุดลงไปแล้ว
สิบนิ้วกราบพนม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วจริง
ไม่ไม่ก็วันนั้นหนูไปนวดใช่ไหมคะแล้วก็คือเนยเขาไม่ได้นวดด้วย
ครับ
อ่า
เนยเขาก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวมาขอเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบเออเข้าเข้าไปเลยพี่หมอนวดเขาก็อนุญาตอะไรเงี้ยคือหนูเข้าไปด้วยแล้วสักพักเนยคือนานมากจนหนูแบบเนยแกโอเคปะเนยก็แบบ
ครับ
ออน เสื้อมันกดไม่ได้
อุ้ย อย่าบอกว่าหนูเข้าไปถ่ายหนังเรื่องฟีวิลลี่อะครับ ลงมาเพื่อรักเหรอครับ
เราเราเราพี่
หารู้ไหมว่าของเขาคือท่อไม่ดี
ใช่แล้วคือแล้วคือเหมือนยิ่งกดอ่ะมันยิ่งหนุนขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ reverse reverse
ขึ้นขึ้นลงคือ สถานการณ์เวลาแบบ
ครับผม
พอแล้ว เหมือนเหมือนอยู่เหมือนอยู่
เขาเรียกว่า เขาเรียกปรากฏ
อ่ะยอมกินแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยยอมเลยเหรอ
ไม่แล้วคือแล้วเนยหนูก็แบบด้วยความเป็นห่วงเพื่อนหนูบอกว่าเนย ทำเนียนแล้วเดินออกมา
แล้วก็ถ้าพี่คนนวดถามว่าอุ้ยทำไมห้องน้ำกูไม่ลงอ๋อพี่มันคือปรากฏการณ์เอลนิโญครับ